มีใครจำคลิปที่มุกเคยไปทดลองเรียนแถวสยามเมื่อ สอง ปีก่อนได้ไหมคะ เราอยู่ที่นั่นได้ประมาณ หนึ่ง อาทิตย์ และเราต้องมาพักที่โรงแรมทุกวันค่ะ เมื่อ สอง ปีก่อนมุกได้มีโอกาสไปทดลองเรียนค่ะ ในเนื้อหาวิชาที่เขาสนใจและถนัด ในโรงเรียนที่มุกไปนะคะ ก็จะมีหลายสาขาวิชาค่ะ เช่นพวก entrepreneurship นะคะ ด้าน marketing ด้าน sales ด้าน art and design นะคะ ด้าน creative media performing arts Media Creator and Influencer และมีอีกหลายสาขาเฉพาะทางอีกเยอะเลยค่ะ แล้วเราก็ได้ไปใช้ชีวิตที่นั่น แต่มีสิ่งหนึ่งที่มารู้สึกว่ามันค่อนข้างจะเดินทางไกลจากบ้านไปหน่อยค่ะ แต่โดยรวมหลังจากที่มุกได้ไปทดลองเรียนด้วยตัวเองแล้วนะคะ ก็ถือว่า happy มากๆ ซึ่งมาคิดว่าถ้ามุกได้อยู่ในสถานที่ที่เอื้อ ให้ได้ทำตามความถนัดของตัวเอง แล้วเอามาต่อยอดกับชีวิตได้จริง ๆ ก็ถือว่าที่พักอาศัยก็ไม่ใช่ปัญหาอะไร แต่มีเรื่องที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นค่ะ โรงเรียนที่มุกเรียนอยู่ในปัจจุบันจะมีการ renovate ใหม่ทั้งหมด แล้วย้ายนักเรียนไปอยู่โรงเรียนแห่งใหม่ ที่อยู่ใกล้ๆกับละแวกเดียวกันนี่เองค่ะ ซึ่งอยู่ใกล้บ้านมากๆ แล้วเนื้อหาวิชาก็ตรงกับความถนัดของมุกพอดีเลย ตอบโจทย์กับสิ่งที่เราได้เคยวางแผนเอาไว้เมื่อสองปีก่อนเลยค่ะ จักรวาลจัดสรรมาก ที่โรงเรียนแห่งใหม่ที่มุกกำลังจะไปอยู่นะคะ เป็นระบบการศึกษาสไตล์ฟินแลนด์ ที่เขาบอกว่าเป็นระบบการศึกษาที่ดีที่สุดในโลก เขาจะเน้นค้นหาตัวตน ค้นพบความถนัด เคารพความแตกต่าง เน้นการเรียนแบบลงมือปฏิบัติ เรียนผ่านการเล่น ที่เห็นนี้เป็น ทรี ดี Printer สำหรับงานออกแบบนะคะ ซึ่งเหมือนกับที่มุกเคยไปดูไว้เมื่อ สอง ปีก่อนเลย กิจกรรมที่โรงเรียนนี้นะคะ ก็จะมีการ cast เด็กนักเรียนด้วยค่ะ ว่าสนใจอยากทำหน้าที่อะไร เช่น อยากเป็นพิธีกรนะคะ อยากเป็นช่างภาพ หรือเป็น Content Creator เป็น Performing Arts เป็นนักแสดง เป็นเชฟนะคะ หรือว่าจะเป็นผู้ประกาศ และอื่นๆอีกมากมายเลยค่ะ ตามที่เด็กมีความถนัด แล้วก็ฝึกฝนทักษะนั้นจนเด็กมีความชำนาญในเรื่องนั้นไปเลยค่ะ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนะคะ ที่หม่าม้าได้พามุกมาเห็นและสัมผัสด้วยตัวเองแล้วนะคะ มุกเขาบอกกับหม่าม้าว่า มุกชอบมาก และนี่นะคะก็ได้มาพูดคุยนะคะ ได้มาเจอกับครูที่สอนทางด้าน Art and Design จริง ๆ เลยค่ะ ได้ขึ้นไป present ตัวเองนะคะกับเพื่อนๆ ถ้าถึงวันที่มุกได้มาเรียนแบบเต็มตัวแล้วเป็นยังไงบ้าง จะมาอัปเดตให้ดู กันอีกทีตอนช่วงเปิดเทอมในเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ